ช่วงเช้าอีกวันหนึ่ง ก็อยู่ที่ว่าเราจะ ดำเนินชีวิตอย่างไร ในแต่ละวัน ก็ชีวิตเราก็มีแค่วันเดียว วันที่ดี สิ่งที่เราทำในสิ่งดี ไม่ต้องรอให้โชคช่วย หรือสิ่งอื่นบันดาลถ้าเราทำได้ ก็จงทำเสีย แต่มาเคยแต่งว่าแม้ทำดี จะทำยากไปสักหน่อย ก็ค่อยๆทำไปให้เกิดผล ถึงทำแล้วยังไม่ได้ดั่งใจตน ต้องอดทน ต่อสู้ เดี๋ยวดีเอง นี่คือความจริง คนที่จะทำดี หัวใจ มันต้องดีจากข้างในก่อน อย่าเพิ่งไปตั้งเงื่อนไข ว่าทำดีฉันต้อง ได้อะไร กำไรเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ฉันไม่ทำ ไม่คุ้ม นั่นไม่เรียกว่าความดี ที่ถูกต้อง เขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยน เหมือนค้าขาย ลงทุนอ้วต้องกำไรอันนี้เข้าใจ นั่นคือการค้าขายคือการลงทุน แต่การทำความดี ไม่ใช่แบบนั้น เหมือนการเลี้ยงดูบิดามารดา ถ้าเราหวังทรัพย์สมบัติของท่าน แล้วก็จะเลี้ยงดูท่านถ้าท่านไม่มีทรัพย์สมบัติเราก็จะไม่เลี้ยงดูท่าน อันนี้ผิดแล้ว ไม่ได้เรียกว่ากตัญญูด้วยหัวใจ แต่เป็นการกตัญญูด้วยผลประโยชน์ จิตนี้ยังไม่ใช่คุณธรรม แท้จริง ไม่ใช่ ถ้าคุณธรรมแท้จริง ความดี คือความดี ทำดีเพื่อได้ดี ส่วนผลแห่งกรรมดีนั้นก็เป็นเรื่องของอานิสงส์ของผู้ทำ เหมือนโยมปลูก ต้นมะม่วงอะไรกัน โยมรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลวัชพืชไม่ให้ มา เบียดเบียนต้นไม้ โยมไม่ต้องขอหรอกว่าผลมะม่วงจงออกนะ ดอกมะม่วงจงออกนะ ไม่จำเป็น เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เราคือรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลไม่ให้เกิดวัชพืชมา เบียดเบียน ลูกมะม่วงเป็นหน้าที่ของ ของต้นมะม่วงเดี๋ยวเขาจะออกดอก ผลิผลขึ้นมา ฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้ จึงเรียกว่านี่คือการ ปฏิบัติที่ถูกต้อง มันต้องเริ่มจาก คุณธรรมไม่ใช่ ผลประโยชน์ งั้นก็เป็นทางโลกหมดแล้ว เห็นไหมทุกวันนี้เงื่อนไขคือผลประโยชน์ทั้งนั้นและสุดท้าย เมื่อไม่ได้ก็จะด่ากันทะเลาะกันฆ่ากันตีกัน สาปแช่งกันพี่ไม่เป็นพี่น้องไม่เป็นน้องเพื่อนไม่เป็นเพื่อน ห้างหุ้นส่วนก็ไม่เป็นห้างหุ้นส่วนดีก็ทะเลาะกัน อันนั้นเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง คือการแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเราจะสร้างความดี โยมลองฟังใหม่แม้ทำดี จะทำยาก ไปสักหน่อย ก็ค่อยๆทำไปให้เกิดผล ถึงทำแล้วยังไม่ได้ดั่งใจตน ต้องอดทนต่อสู้ แล้วดีเอง หรือดีเองก็แล้วแต่ ก็เหมือนการบวชและการภาวนา ที่มาปฏิบัติกันทั้งฝ่ายภิกษุ แม่ชี หรือผู้มาภาวนา ไม่ใช่เรามาภาวนาปุ๊บปั๊บเราบอกทำไมฉันยังเข้าฌานไม่ได้ทำไมฉันยังไม่สำเร็จมรรคผลนิพพาน แต่มาก็ต้องถามโยมว่าทำไม ถึงไม่ได้ ก็เพราะว่าสิ่งที่เราอยากไม่ใช่คุณธรรม ทำเหมือนกันแต่ผลต่างกัน จิตมัน ภูมิมันต่างกัน พุทธเจ้าจึงสอนอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ และอะไรคือว่าตั้งตนไว้ชอบ ไม่ใช่ชอบใจ ไม่ใช่ และไม่ใช่ตามใจคนไหนที่ตามใจตัวเองเยอะๆนิสัยไม่ดี แต่มา วงเล็บให้แล้วคนนี้นิสัยไม่ดีและก็นิสัยเสียอยู่กับใคร ไม่ทำให้ใครมีความสุข โยมเห็นไหม เด็กเอาแต่ใจตัวเองอันนี้แค่เด็กที่แสดงออกมา วุ่นวายไปหมด พอโตขึ้นเอาแต่ใจตัวเองนิสัยเสีย ไม่ได้ก็โวยวายไม่ได้ก็โมโหไม่ได้ก็ทำร้ายคนนั้นคนนี้สุดท้าย แม้ตัวเองก็อย่าทำร้ายด้วย นี่เป็นเพราะ ตามใจตัวเอง ผิด จะมาไม่สอนตัวเอง ให้ตามใจตัวเองและก็ไม่สอนให้ตามใจคนอื่น และจะสอนยังไง สอน เหตุและก็ผล ให้มีปัญญา ไม่ใช่ให้มีอารมณ์ อารมณ์มีแต่เกิดทุกข์ทั้งนั้นในที่สุดตอนจบ ละครกี่เรื่องที่โยมดูมา ฝ่ายไม่ดีจบยังไง ทั้งๆทที่ไม่ได้ยากจนไม่ได้อดอาหารด้วย มีหน้าที่ตำแหน่งการงานมีการศึกษา แต่จิตใจอ่ะ เคยสูงขึ้นไหม ไม่ ทำไมใจคุณจึงไม่สูงขึ้น เมื่อคืนไปดูคติธรรมกันมาแต่งสั้นๆเอง คุณค่าของคนอยู่ที่การฝึกฝน คุณค่าของคนอยู่ที่การฝึกฝนคุณค่าของชีวิตอยู่ที่การพัฒนา ถ้าสองคำนี้ไม่มีอย่าหวัง ต่อให้เราได้อะไรมา โยมก็ไม่เจริญ มันต่อยอดไม่ได้ มันถูกจำกัดตัวเองไว้ คนไม่ผ่านการฝึกฝน ชีวิต ไม่มีการพัฒนา ไม่มีทางเจริญ ไม่ได้ สองคำนี้เนี่ย นำพาชีวิต มากมาย ที่ฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรค ด้วยการไม่ย่อท้อ ไปสู่เป้าหมาย ที่เจริญและดีงามใช้สองคำ เจริญและดีงามถ้าเจริญแล้วเสื่อม ไม่ดีงาม ไม่เรียกว่าเจริญ วัตถุฝ่ายเดียวจะว่าเจริญหรือ โน่อีกซีกหนึ่งเขาบึมกันอยู่ ไม่รู้จะเอานิวเคลียร์กันมาเมื่อไหร่ โลกทั้งใบอยู่ยาก มันสะเทือนถึงหมด ถึงหมด ไม่เกี่ยวก็เกี่ยว ภาวะโลก ชั้นบรรยากาศเปลือกโลกแต่แตกร้าวแค่ไหนไม่รู้เพราะพลังนิวเคลียร์นี่ มันล้างผลาญได้ มากกว่าที่เราจะคิด และเป็นมลภาวะที่จะทิ้งไว้ให้โลกนี้น้ำดื่มไม่ได้อากาศหายใจไม่ได้แผ่นดินเพาะปลูกไม่ได้ เพราะมันมีสารกัมมันตรังสีถ้าลงไปในน้ำมันก็จะลอยไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันสุดตรงไหนในทะเลในมหาสมุทร อากาศมันมีเขตหรือว่าสุดตรงไหน มันล่องลอยไป ทิศทางไปเรื่อย ถ้าพูดถึงความเจริญแล้วไม่มีความดีอยู่ เห็นไหมคติ โรงเรียนหลายแห่งเขาเขียนเลย ความรู้คู่คุณธรรม การพัฒนาก็ต้องมีความดีงามอยู่ด้วย ความเจริญบางแห่งข่มเหงอีกฝ่ายหนึ่ง มันไม่ใช่หรอก มันต้องใจเขาใจเรา ทำในสิ่งที่ควรทำคุณค่าของเรา ถ้าเราตีกันเป็นวัตถุ คนรวยคือคนดี คนมีชื่อเสียงคนมีเกียรติยศ คนมีอำนาจ คือผู้ประเสริฐใช่ไหม ถ้าคิดกันอย่างนั้นพัฒนาผิดทางเลยนะ แล้วก็จะผิดทางไปเรื่อยๆจนสุดท้าย ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมัน นี่คือสังคมของมนุษย์หรือ ความเมตตามันหายไปแล้ว ความดีงามมันหายไปแล้ว เรากำลังบอกว่าวัตถุชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ เสื้อตัวนี้ราคา เท่าไหร่ รถคันนี้ราคาเท่าไหร่บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ เราจะคุยกันเพียงแค่นี้หรือ แหวนวงนี้ราคากี่ล้าน ธรรมาว่า หมดแล้ว ความเจริญของชีวิตมันจบลงแล้วเหลือความเจริญทางวัตถุ และอยู่ยาก อยู่ยาก ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะ จึงไม่ปรารถนาที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ในการปกครอง แผ่นดิน ราชันแห่งราชา คือพระเจ้าจักรพรรดิ ให้ทุกเมืองมาสิโรราบ ส่งเครื่องบรรณาการ แผ่ไปไพศาล ยิ่งใหญ่เหนือประมาณ แต่ต้องชูดาบชูอาวุธ พระพุทธเจ้ามองตรงนั้น ไม่ใช่ มันฝันร้ายของอีกฝ่ายหนึ่ง มันโหดร้ายสำหรับอีกฝ่ายหนึ่ง มันย่ำยีอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่ ทางนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ ไม่ต่างอะไรจากพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้กำชัยในศึกสงคราม ฆ่ามาไม่รู้เท่าไหร่ ล้างผลาญชีวิตมาไม่รู้เท่าไหร่พระเจ้าอโศกบุญก็เยอะบาปก็มาหัน พระเจ้าอโศกมีสองบทบาท ทั้งนักรบแล้วก็นักบุญ แต่พระพุทธเจ้า สุดท้ายก็เลือก ไม่ต้องการชื่อเสียง เกียรติยศ อำนาจ หรือ ผืนแผ่นดิน ในความเป็นใหญ่ ที่เราครอบครองอยู่ เพราะอะไรฟังให้ดี เพราะสิ่งนี้ ไม่ใช่ ของเราโดยแท้ได้ เห็นไหม เพราะสิ่งนี้ เราไม่สามารถเอาไปได้ แย่งกันกระเบนเกือบตายมนุษย์โลก สุดท้ายก็อยู่บนโลกนี้สิ่งที่เราแย่งอยู่ แม้ตัวเรายังเอาไปไม่ได้เลย ใช่ไหมพระท่านบังสกุลว่าอนิจจาวาตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังโวปะสโมสุโข ความหมายคืออะไร ร่างกายนี้ ไม่เที่ยง ชีวิตนี้ไม่เที่ยง นี่ไงความหมาย การเข้าไปสงบระงับสังขารได้ ชื่อว่าสุข หรือเป็นสุข งั้นโยมลองยึดดู โซโยมยึดเส้นผมบนหัวโยมแล้วกัน อย่างอื่นอาจจะลืม บนหัวเรานั่นแหละ จากผมดำ เป็นผมงอก หลุดร่วง โยมรู้ไหมผมโยมร่วงทุกวันขาดทุกวันเวลาโยมหวีก็ดีนอนไปดูที่หมอนเราโยมลองเก็บสะสมดู ตั้งแต่บัดนี้ มันไม่เคยอยู่กับเราได้ตลอดไม่เคยอยู่กับเราได้เที่ยงไม่เคยอยู่กับเราได้อย่างความมั่นคง มันเกิดดับอยู่ตลอดเราไม่กำหนดเอง โยมดูผิวโยม เซลล์มันเสื่อมไหมมีกระขึ้น หนังเริ่มเหี่ยวย่นลง เนื้อหนังเริ่มหย่อนลง ที่ตึงมีอย่างเดียวคือหูตึง แม้ร่างนี้ยังยึดไม่ได้เลย สังขารนี้ไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป พิจารณาดู ยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนตังสัมมนุปัสสติสัมมนุปัสสิตัง เอตังมะมะเอโซหามัสมิตเอโซเมอัตตาติ แปลยังไงโยมฟังให้ดี สิ่งใด สิ่งหนึ่ง ล้วนไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงควรหรือหนอที่เราจะเข้าไปยึด ว่าสิ่งนั้นของเรา นั่นตัวนั่นตนของเราควรหรือหนอ เห็นไหมก็สิ่งใดไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไป ควรหรือหนอที่เราจะ ยึดมั่นว่าเป็นของเรา นั่นตัวนั่นตนของเรา กำหนด แล้วก็พิจารณา ใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ตัวกูอย่าใช้ความรู้สึก พิจารณา อาตมาก็ชัดเจนแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะมาทุกข์กับสิ่งจอมปลอมบนโลกนี้ ทั้งชีวิตมันคงไม่ได้แล้วถ้าครึ่งชีวิตเนี่ยเราอาจจะ ไม่รู้ในช่วงเริ่มต้น เพราะเราต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงชีวิตต้องดูแลครอบครัว แต่ถ้าเราอ้างอย่างนี้ตลอดชีวิต มันก็ได้แค่กินดื่มอาบขับถ่ายแล้วก็ตายทิ้งไป ไม่มีสาระอะไรเลยชีวิตคนคนหนึ่ง แค่หัวเราะร้องไห้อย่าว่ามีสาระหรือ ดีใจเสียใจตกใจปลื้มใจมีสาระหรือ ไม่ ซ้ำร้าย เรากลับอยู่กับทุกข์ซะอีกคิดว่าความทุกข์ คือสิ่งที่โยมประสงค์หรือ เปล่า เมื่อไม่แล้วทำไม เราจึงสร้างมันขึ้นมาคำว่าทุกข์ จริงๆทุนเรามีอยู่แล้วนะ ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ นี่ขึ้นเลยขึ้นต้นมาดก่อนเลย ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ และมรณะ ทุกขังความตายก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากก็เป็นทุกข์ เรามาเรียนรู้เข้าใจสิ่งนี้แล้วทำไงเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งนี้ นี่คือเหตุผล ว่าพระพุทธองค์จึงออก แสวงหาเพราะเห็นเทวทูตสี่ เห็นอะไร เห็นคนแก่ โยมว่าคนแก่มีความสุขจริงหรือกินดีอยู่ดีมีเงินทอง ร่างนี้เป็นรังของโรค โยมว่าเชื้อโรคมันเป็นความสุขหรือ แต่มาไม่เห็นว่าคนแก่มีความสุขโดยเฉพาะอัตภาพร่างกาย เรี่ยวแรง คนบางคนมีบ้านสองชั้น อยู่ไปอยู่มาขึ้นไม่ไหวกระได ต้องลงมานอนชั้นล่าง หนักๆเข้าห้องน้ำยังเข้าไม่ไหว นอนอยู่ตรงนั้นแหละ ต้องใส่เพนเพิ่ม นี่คือความจริง และความพลัดพรากล่ะ เป็นทุกข์ไหม จากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงที่เรามีที่เราหาที่เราครอบครอง วันหนึ่งเราต้องได้รับบทเรียนบทนี้ แต่มา บางครั้งจิตมามันเหมือนกับใช้ว่า ไม่รู้เราจะต้องหลงอะไรและยึดอะไร แต่มาหาไม่เจอ ในที่สุด ทุกอย่าง ไม่เป็นเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา และเป็นอะไร เป็นอนิจจังไง คือความไม่เที่ยงมีสภาพทุกข์ที่ทนอยู่ไม่ได้ สุดท้ายเราบังคับบัญชาไม่ได้แตกสลาย พลัดพราก แล้วก็ตายหรือดับ จบแล้ว แต่มาจะบอกเออ ที่เราอยู่ทุกวันนี้ มิใช่เพื่อหลงตัวตน มิใช่เพื่อหลงชีวิต ไม่ได้ติดอยู่กับลมหายใจ แต่เป็นการกำลังถอดถอน ความมั่นหมาย ที่มีอยู่ในกายนี้ ในจิตนี้ ในเวทนานี้ ในสัญญานี้ในสังขารในการปรุงแต่งนี้ เพื่อ จะอยู่อย่างผู้สงบ ไม่วุ่นวาย แต่หน้าที่ยังต้องทำการงานยังต้องมี ชีวิตจึงมีคุณค่า ไม่ได้หมายความว่าพระที่ท่านปล่อยวางแล้วจิตท่านสงบแล้วกิเลสท่านละแล้วเนี่ย ท่านจะไม่มีหน้าที่การงานอย่างนั้นอาตมาว่าไม่ใช่ เพราะศาสนาเรา เน้นถึงเรื่องคำว่าปัญญา และคุณค่าชีวิต และความดับทุกข์ เอาไปคิดไปพิจารณา ใครยังหลงอยู่ โยมไม่ได้อะไรไปหรอก กินสักเท่าไหร่ท้องขนาดนี้ รูปร่างขนาดนี้ จะนอนพื้นที่กว้างสักแค่ไหน เอาไปคิด ตัวขนาดนี้จะใส่เสื้อผ้าใหญ่สักขนาดไหน มันต้องสิ้นเปลืองเท่าไหร่ชีวิต อยู่ที่วิธี คิดให้เป็น ใช้ให้เป็น แล้วก็ทำหน้าที่ให้เป็น จึงเรียกว่าปกครองตนให้ได้ ใช้ตัวเองให้ถูก นั่นแหละ จะลงตัวทั้งหมด ในสิ่งที่เราทำ เอานะสมควรเวลา